มามาไป
หน้าทัดเทพหอตมาพี่น้อง
ครับกินก๋วยเตี๋ยวเลยโคมคือกัน
มากินก๋วยเตี๋ยวร้านยายนาด คนหลายอยู่ตามตามอยู่หน้าบ้าน
ผมเอา
ขายดีหลายหลายทัดเทพกับว่าท่านได้กินทัดเทพกับมาสั่ง
เหลืองครับผม สวัสดีครับผม
ไม่ดังป้านะโอ้ยเก่งเก่งจ้ะ
<laughs>
อืม เฮ้ยเราจะเอาผ้ากับพระนางรอดีกว่า
ข้าวเสร็จแล้วนะ
เออ
โอเค
ถ้าเอา
สวัสดีตอนเช้าครับผม
เออเอาผักก่อนหรือเอาก๋วยเตี๋ยวก่อนโอ้ยอย่ามาหาโชคแคนเถอะ คุณน่ะมันโชคกามเพิ่น สามถ้วยเท่าใดครับพี่นาดร้านนี้ขายดีดีได้อพี่น้อง
สี่ถ้วยนะไม่ใช่สาม
สี่ถ้วยป่ะ
จ่ายทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่สามถ้วยดีหนึ่งสองสาม
ไอ
ของบอลอีกถ้วยหนึ่งนะ
แมน
กินอะไรขนาดนั้นน่ะ
เออเพิ่นสั่งอีกด้วยดื้อ
วันนี้บางทีกินจักบาทครับ
เป็นร้อยเก้าสิบบาท
แม่บัดนี้เอาถือกล้องไปดู
ถ้วยสุดท้ายแล้วบ่
แม่บัดนี้ ร้อยเก้าสิบบาท
เพราะนั่นจิบจิบ
บอก เออบอกบอลกินหลายก็หมูอีหลีป่ะมันนี่ เอา
หิวข้าว
เออหิวข้าวน้องบอลกินให้หมดอ่ะ
หิวเข่าแล้ววะ
พี่อาร์ตบอกให้เรามาปรุงแล้วเอาเอา
บักลาใหญ่เอาน้ำบ่ลูก
คือบ่บอกน้ำกล่องเนี่ยละบัดนี้โอ๊ยไป
กีตา
หาอันนี้อยู่ไง
แล้วครับ
หาอันนี้อยู่เอาไปเจอ
น่ากินมากครับก๋วยเตี๋ยวปอกปอกยานาด
เจ้าเดิมอีกแล้วมันบ่
เจ้าเดิมนะครับใครอยากกินก็คือต้องมาแถวกังสดาลนะครับแถวริมบึงหนองแวงนะครับใกล้มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับไปแล้วครับเดี๋ยวจะออกไปทำงานแล้วกินข้าวเสร็จก็ออกไปทำงานแล้วครับไปแล้วครับ
สู้ๆนะครับผม
อันนี้น้องบอลเป็นงานแทน
ฮะ ไม่ไม่ใช่แบบนี้ที่คุยกันไว้ไม่ใช่แบบนี้
ไปแล้วครับคุณ ทัดเทพกำลังงานมา
บอบอมัน
สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคน มื้อนี้ก็ตื่นเช้ามากับ รถร้านบะหมี่เจ้า ใหม่ขาประจำนะครับผมจากที่บ้านพี่กีตาร์แนะนำก็คือแบบอย่างนี้เลย <laughs> อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยแบบ บะหมี่พะเยวีอยู่บ้านนั่นนี่ก็คือ สูสีกันได้เลยบะหมี่เป็นแบบบะหมี่ได้กินมาแต่น้อยคือกันพี่กีตาร์ก็บอกว่าเป็นบะหมี่ได้กินมาแต่น้อยให้กันอันนี้ก็ตื่นเช้านะครับผมมา กินบะหมี่ก่อนออกไปคอนเสิร์ตเย็นนี้นะครับอยู่ที่จังหวัดโคราชเอออย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วกันนะครับผมสำหรับ อี พี อ่า special คืนคืนนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดโคราชเอ่อนครราชสีมานะครับผมวันนี้ก็ทักทายทุกคนยามเช้าด้วยเมนูก๋วยเตี๋ยว เอ้ยบะหมี่นะครับผมเดี๋ยวเขาไปกินข้าวกับพี่กีตาร์ก่อน แซ่บป่ะเนี่ย
เนี่ย
ไหนกินมั้งรุ่น ป้าคือได้กินฮอตเขาฮอตอย่างเพีย
อืมจะตักเร็ว
เออ
นี่
หน่อย
ของน้อยก็เอาลง
พี่กี้กินเยอะมากพี่กี้กินสาม
เออพี่กินสามอย่างเลย
เว้ย บ้าที่กินทั้งหมดสี่ถ้วยเอามาให้หมด
โอ้โห
เฮ้ย พอเขากินก่อนเราเจอกันนะครับ
ใช่ ป้าพี่น้อง สวัสดีนะครับพ่อขอนแก่นแล้ว กลับมารอบนี้ร้านมีไฟมีมุมนี้เลิศมากเลยอ่ะ มีไฟสว่างสวัย
ทานเล่นหรือยังไงจ๊ะ
รู้จักมันมันเริ่มมีรู้จักอะไรของเรามีอะไร กะซีแต่อันอีหลอบเกามันบ่
อยากเป็นแบบไหนอยากเป็นแบบว่า ขอบคุณเลยค่ะสวยจ้า
ใส่ใช้แล้วไง ส้มโอแม่เท่าไหร่แม่ กินทุกวันเลยส้มโอนี่ กินสูมือจะเป็นวิตามินซีสูงให้ตอนนี้ มูเป็นเงินสดได้แม่โอนอะไรบ้าง
ข้าวหน้าเนื้อหรือว่า
เอออะไรอย่างนั้นนะแม่ สวัสดีนะครับพี่หน่อยตัวนี้อยู่ฟินครับ พาไปเบิ้งป้าย ป้ายใบเตยป้ายใบเตยแล้วแล้ว อันนี้คือมัน มาอย่างนี้เหรอเราไปซื้อมาจากไหนเราเป็นยี่ห้ออะไรอ่ะ
ของสิ่งเขาเอาให้
อ๋อเหรอ เดี๋ยวพาไปดู ป้ายใบเตยอาสยาม อะไรคือป้ายใบเตยวะตี ป้ายโฆษณาเมีย เวอร์มากใบเตยเวอร์มาก ใบเตย โอเวอร์แห้งมานี่ป้าดใบเตยไหม ขอคนละหนึ่งแชร์จ้าขอคนละหนึ่งแชร์พี่น้อง ขอข้อหนึ่งแชร์จ้านี่จ้าใบเตยจ้า ยี่สิบเก้านะจ้า ที่ฟินครับ มาจากอันหาดใหญ่พี่น้องครับมาจากหาดใหญ่ออกกับมานี่แหละเขาล้านเขายังมือนี่ก็ได้ เขาร้านเขาเอ้ย วันนี้เข้าร้านนะครับ อันนี้เป็นมุมใหม่ มุมไฟฉ่ำๆ มุมไฟฉ่ำๆเก้าร้อยคนขอเก้าร้อยแชร์ได้บ่ เก้าร้อยคนขอเก้าร้อยแชร์ได้ไหม เก้าร้อยคนขอเก้าร้อยแชร์ได้บ่
สี่หนึ่งมาจ้ะ สี่หนึ่งครั้งที่สอง และถ้าไม่มีแล้วสี่
ร้านคนกำลังเข้าพี่น้องคนกำลังเริ่มเข้า
มาเลยมาเลย หกเก้า มาที่สอง
คนกำลังเริ่มเข้าพี่น้องร้านไข่คนขอเที่ยงขึ้น ร้านไข่คนขอเที่ยงขึ้น เอายังอยู่อยู่หรอ เมื่อนี้เป็นตีมยีนพี่น้อง เมื่อนี้เป็นตีมยีน เมื่อนี้เป็นตีมยีน
สิบดื่มครั้งที่สอง เติมประจำที่สิบดื่มแล้ว และถ้าไม่มีแล้วสิบดื่มที่สามจ้า
ไปต่อกับ เอฟ เก้าเก้าหน่อยจ้า แล้วก็เหลือเก้า ลง
ลง ลงหกเจ็ดหกเจ็ด เอาละบทที่สองหนึ่งจ้ะสองหนึ่งที่หนึ่ง สองหนึ่งที่สอง
พาพากันสู้กันแบบสู้พลังพี่น้องสู้สุดมีสุดเกิด พากันสู้สุดมีสุดเกิด วันนี้เขาร้านอยู่ร้าน ไปหาเมียมากกับไป เฮ็ดเวียกเราพี่น้องไปไปความลับความหยัง เอาเวลาพักตอนไหนพักตลอด <laughs> พักตลอดละพี่น้องไม่ได้นอนอยู่ ขอเขาหนึ่งแชร์ได้ไหมขอเขาหนึ่งแชร์ก่อนกดเข้ามากดแชร์เข้ามา กดแชร์เข้ามาพี่น้อง